นำตัวกันนะคะ แล้วเราหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ในการใช้กล้อง Fuji Film XA5 ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ตอกย้ำนะฮะว่า Fuji Film XA5 New Firmware ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะโอเค
ครับผม ให้สาวๆแนะนำตัวกันนิดนึงก่อนครับ
โอเคค่ะหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
BNK48 ค่ะ
เริ่มจากฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งไหนดีคะฝั่งไหนดีค่ะ มองหน้ากันแบบพร้อมใจอะ สวัสดีค่ะ โมบายค่ะ สวัสดีค่ะ เนยค่ะ สวัสดีค่ะ Jennis ค่ะ สวัสดีค่ะ Cherprang ค่ะ
สวัสดีค่ะ Music ค่ะ สวัสดีค่ะ ปันค่ะ
ขอตัวแทนก็ได้นะคะสักสองท่าน
ประสบการณ์การใช้กล้อง XA5 เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ของหนูละกัน หนูก็รู้สึกว่ากล้องมันใช้ง่ายค่ะแบบเหมือนมันจะมีฟังก์ชันที่ช่วยให้เราแบบสมมติเราจะเซลฟี่ก็จะมีฟังก์ชันช่วยให้เราแบบไม่ต้องปรับเยอะรูปก็จะออกมาสวยหน้าเนียนด้วยรวมไปถึงสมมติเวลาถ่ายกลางคืนก็จะมีโหมดต่างๆ
ครับผม อ่า
ที่ทำให้รูปกลางคืนออกมาสว่างมาก อยากจะบอกว่าตอนนั้นมีพี่เค้กค่ะรุ่นสองเขาจะไปญี่ปุ่นเขาก็มายืมกล้อง XA5 หนูไปแล้วเขาก็บอกว่าดีมากเลยค่ะ
อ่า ครับ
ก็เลยรู้สึกว่ากล้องนี้ไม่ว่าใครจะเป็นมือใหม่หรือว่าเล่นกล้องมานานแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนค่ะ
อ่าครับผมเยี่ยมมากนะครับ
ใช้ง่ายนะคะ
ขออีกสักหนึ่งท่านได้ไหมนะฮะประสบการณ์การใช้กล้อง XA5
ค่ะก็ส่วนใหญ่ member ของเราก็จะชอบอัปเดตชีวิตผ่านแบบว่าในโซเชียลใช่ไหมคะทุกคนก็จะชอบที่จะอัดเป็นวิดีโอเป็น vlog อะไรอย่างเงี้ยค่ะในการท่องเที่ยวทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่มันสะดวกมากๆเพราะถ่ายปุ๊บก็สามารถแบบว่าอัปโหลดลงโซเชียลได้เลยด้วยค่ะ
ครับผม
คือสะดวกตรงที่ว่าเราสามารถแบบส่งผ่านเข้าสมาร์ทโฟนอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมนะฮะก็สามารถที่จะส่งผ่าน Wi-Fi ได้บลูทูธได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะกล้อง
ค่ะ ใช่
XA5 เนี่ยสามารถจะปริ้นผ่านเครื่องพิมพ์ Instax Share ได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็สามารถจะพิมพ์ภาพออกมาเป็น hard copy ได้ทีนี้เราถามถึงเรื่องของประสบการณ์การใช้งานละนะฮะอยากจะถามถึงแรงบันดาลใจเวลาที่เราถ่ายภาพดีกว่า
ใช่ ค่ะ อืม
นะครับน้องๆ BNK เนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพนะครับมีแรงบันดาลใจยังไงบ้างครับ
ค่ะ หนูก่อนเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ใช่ของซิกก็จะออกแนวเป็นเรื่องเล่ามากกว่า คือจริงๆแล้วซิกก็จะเป็นเด็กที่เรียกว่าเป็นเด็กนักเรียนประจำอะค่ะ
ครับผม
ก็จะอยู่ในโรงเรียนประจำ ทีเนี้ยพวกเราก็จะถูกห้ามไม่ให้เอาโทรศัพท์มือถือเข้า
อ่า
ทีเนี้ยแต่ว่าเพื่อนๆเราคือเราอยู่ด้วยกันเราก็มีความผูกพันกันใช่ไหมคะเพื่อนๆก็เลยมักจะมีกล้องที่จะเอาไว้ถ่ายรูปภาพ
ครับ
เหมือนกับว่าเป็นการเก็บความทรงจำเล็กๆอย่างหนึ่งก่อนที่พวกเราจะจากลากันไปตามเส้นทางของตัวเองใช่ค่ะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าการที่แบบว่าเอ้ยเรามีกล้องสักเครื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีในการเก็บความทรงจำที่เรามีระหว่างเพื่อนในช่วงระยะหนึ่งนะ อย่างนี้ก็อาจจะมีการแบบว่าเอ้ยมีการบ้านอะไรบ้างไม่ได้มาอาทิตย์นี้เพื่อนก็จะใช้กล้องเนี่ยแหละค่ะถ่ายเก็บภาพแล้วก็ส่งให้เราอย่างนี้ก็มี ไม่ใช่ลอกการบ้านนะคะหมายถึงเป็นการบ้านที่เพื่อนส่ง
ไม่ได้หรอกกันบ้าน นะฮะ
อ๋อใช่อะไรวะ
ให้ใช่ ใช่
ตอนแรกมองภาพไปเลยว่าแบบมีโจทย์และคำตอบ
เอ๊ะ
แบบนั้น
นะฮะ ครับอีกหนึ่งท่าน
เออ เหมือนกัน
ค่ะก็สำหรับโมบายมันจะมีรูปที่อยู่ตรงนู้นเป็นรูปการฝีมือการถ่ายภาพของเราใช่ไหมคะก็จะมีภาพของโมบายเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงแต่เล็กๆนั่งเล่นเป่าผมแล้วก็คุณแม่ถ่ายภาพ
ครับ อ่า ครับผม
คือตอนนั้นไปเที่ยวเกาหลีครั้งแรกค่ะก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเด็กเกาหลีมันน่ารักจังก็เลยแอบแชะมาหนึ่งรูปค่ะแล้วรู้สึกว่าภายในรูปนั้นน่ะคือน้องเขาแบบ
ครับ
ไม่ได้ปรุงแต่งแบบว่าชูสองนิ้วหรือแบบแลบลิ้นยิ้มอะไรเงี้ยแต่คือมันเป็นธรรมชาติของน้องค่ะหนูก็เลยชอบภาพนั้นหนูชอบถ่ายอะไรที่เป็นธรรมชาติ
ก็คือเก็บเป็น moment นะฮะ
ค่ะ
ช่วงเวลาประทับใจแต่ข้อดีอย่างของ XA5 ก็คือว่ามันตัวเล็กพกง่ายเราสามารถจะถือ snap ได้ตลอดเวลา
ใช่ใช่พกสะดวก ใช่ค่ะอ่ะทีนี้อยากจะให้น้องๆนะคะลองเล่นตัวที่อัปเกรดเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วสักนิดนึงแบบถ่ายกับแฟนคลับก็ได้ไหมแบบ
ครับผม กล้องน้องๆเองเนี่ยนะครับก็เป็น
หรือถ่ายกันเองอะไรเนี่ย
XA5 ที่อัปเดตเฟิร์มแวร์เป็น
ใช่
new version แล้วนะครับข้อดีของเฟิร์มแวร์ตัวใหม่อันหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของการถ่ายเซลฟี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะเซลฟี่ได้จาก
นี่
3 ระดับเป็น 5 ระดับนะฮะทีนี้
ปรับเยอะขึ้น
อยากมีใครเซลฟี่กับน้องๆ BNK48 บ้างไหมครับ
ออมว่าน่าจะต้องแบ่งเป็นสอง
<laughs> เดี๋ยวเราให้น้องๆเซลฟี่กับแฟนๆดีกว่าไหมนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหลบมาข้างหลังเดี๋ยวให้ใช้จริงนะอันนี้ใช้จริงนะครับ
ได้ค่ะ ใช้จริงเจ้าตัวเขาใช้จริงเขาเคย
หนูก็มีเรื่อง
ครับผม
บอก
มาเมาส์เหมือนกันค่ะ ตรง อุปกรณ์การเซลฟี่นะคะเริ่มแรกมันจะมีเลเวลแค่ 3 ลำดับใช่ไหมคะตอน
ครับ
ค่ะ
นี้เปลี่ยนเป็น
ผม
5 ลำดับแล้วก็จะคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่า
แล้วก็แบบยังไงนะ bokeh ใช่ไหมก็จะคมชัดลึก
นะฮะ ใช่
ใช่ใช่ใช่
มากกว่าเดิมค่ะ
นะฮะ bokeh จะวิ้งกว่าเดิมนะครับแล้วก็ผิวสีผิวนะครับก็จะปรับโทนได้ปรับโทนได้ละเอียดขึ้นเนียนขึ้น
อ่า ค่ะ จะเนียนขึ้นแล้วปรับโทนสีได้ด้วยนะคะ
นะครับสุดยอดมากๆ
ก็คือจริงๆ ถ้าสมมติเราถ่ายในกล้องใช่ไหมคะก็จะมีคนเห็นไม่เยอะก็อย่างมากก็แค่เราหรือว่าเราส่งให้เพื่อนๆดูอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราปริ้นรูปออกมานะคะ เราสามารถแชร์ความสุขที่เรามีให้กับคนอื่นได้ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่า Power Print เป็นคำว่า sharing of happiness ก็ได้ค่ะ
สุดยอดมากๆขอเสียงตบมือหน่อยครับ
สุดยอด ก็สำหรับซิกก็คือรู้สึกคล้ายๆปันเลยก็คือรูปถ่ายบางทีเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะให้เห็นใช่ไหมคะอย่างเช่น
ครับผม
รูปของโมบายเลยตอนแรกซิกก็ไม่เห็นใช่รูปที่น้องเขานั่งกันคู่กันอ่ะใช่คือแบบพอเห็นครั้งแรกก็รู้สึกแบบว่าน่ารักมากเลยมันเป็นแบบรูประหว่างเด็กสองคนที่เขาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยทำให้นึกถึงแบบความทรงจำสมัยเก่าใช่ไหมคะแล้วก็พอได้เห็นการ
ที่มีโอกาสแบบว่าเอารูปนำมาเผยแพร่แล้วก็มีคนมาเดินดูอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งความทรงจำที่แบบว่าเรานำมาสัมผัสได้
ค่ะ
แม้จะไม่ได้เห็นแบบว่าได้ด้วยตาตัวเองแต่ว่ามันเป็นภาพถ่ายที่เหมือนถูกบันทึกไว้อย่างเงี้ย
เนาะมันสื่ออารมณ์ออกมา
ครับผม
ใช่
ได้
นะฮะ
ก็เลยคล้ายๆอยากจะบอกว่าความทรงจำที่สัมผัสได้ประมาณนี้ใช่
โอ้สวยงามมากขอเสียงตบมือหน่อยครับ สุดยอดสุดยอดความทรงจำที่สัมผัสได้นะอ่ะ
ทุกคนมีคำนิยาม
Cherprang นะครับ
ค่ะของหนูเหรอคะส่วนใหญ่จะเป็นภาพถ่ายในแลบซะมากกว่า
Cherprang
เพราะว่าเข้าแลบแล้วก็ต้องมีการจดบันทึกการทดลองอะไรอย่างนี้ก็
ครับผม
อันที่เอามาจัดการแสดงนะคะ ก็เป็นภาพที่ถ่ายในแลบของหนูเองนะคะซึ่งก็มีขวดจุกวางไอตัวฟลาสวางเล่นก็เรียงเป็นรูปต่างๆสนุกสนานไปแล้วก็เก็บบันทึกเป็นภาพ
อ่า ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดที่เชอชอบเอามาปริ้นออกมาคือรูปภาพรวมค่ะ ที่ว่าเราไปเที่ยวหรือไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะเป็น memory ของเราที่ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน แล้วไม่ว่าคอมเราจะเจ๊งหรือเปล่า
อ่า
memory card เราจะเสียหายหรือเปล่า แต่รูปนี้ก็ยังคงอยู่ค่ะ
ครับผมสุดยอดมากๆครับผมขอเสียงตบมือหน่อยไม่มีคนตบมือ
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆอีกอันหนึงนะคะขอนิดนึง
ในแถมมีแถม
คือหนูก็
ครับผม
ไปเซลฟี่กับไอดอลหนูมาด้วยกล้องตัวนี้แหละค่ะ แล้วเราก็ปริ้นออกมา
ครับผม
เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ได้ด้วยอันนี้คือความสุขอย่างที่สุดแล้ว
อ่า เดี๋ยวนี้นี่ไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะ
ใช่ไอ้ moment แบบปริ้นรูปเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์แล้วแอบดูรูปอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ่า เก๋มากเก๋มากนะขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ่ะโอเคครับผม
ต่อไปเลยค่ะ
ค่ะก็เมื่อกี้ฟังของ Music แล้วช็อกมากเลยค่ะ อันเดียวกัน คิดเหมือนกันเป๊ะ
คิดเหมือนกัน
อันน่ะมองตากันก็เลยต้องคิดใหม่เมื่อกี้ พูดก่อนได้ก่อน ได้จ้ะ
พูดก่อนได้ก่อน
ตรงนี้ให้เริ่มจากทางนี้ดีกว่า
ใครพูดก่อนได้เปรียบ
งั้นก็คิดใหม่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราถ่ายภาพนี้ค่ะ
ครับ
เราต้องการเก็บความทรงจำที่มีร่วมกับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นคนที่เรารักนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นก็เลยอยากนิยามสั้นๆว่าเวลาที่เราหยิบรูปภาพนี้ขึ้นมาเราก็จะนึกถึงคำว่าเรา
อ๋อ
ของเรา
สุดยอดยอดนะ
ค่ะ
สองคนนั้นคิดหนักแล้ว
โอ้แล้วสด
รู้สึกว่าสองคนนี้ฝั่งนี้นี่จะเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
เราควรจะไม่รู้สึกโดนใจโดนใจ
กดดัน กดดัน
เขาพูดมา
เราจะไม่เหลืออะไรให้พูดแล้ว
เราควรจะได้พูดสองคนแรกเลย
โอเค อ่ะครับผม
เนยเป็นแบบว่าง่ายๆเลยค่ะเหมือนเป็นกำลังใจของเนยเพราะว่าอย่างเวลาเนยจะถ่ายรูปสิ่งที่อย่างทุกคนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเราสามารถพกไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
แล้วเราเวลาเรารู้สึกท้อหรือรู้สึกต้องการกำลังใจเนี่ยแค่เราหยิบรูปขึ้นมาดูหนูว่ามันก็แบบช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับเราได้แล้ว แล้วก็อย่างถ้าเราใช้ในโทรศัพท์อย่างเงี้ยแบตหมดหรืออะไรเงี้ยมันเกิดได้ทุกเมื่อใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเรามีรูปปริ้นออกมาเราสามารถเก็บไว้กับตัวเรา หรือว่าเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ก็พกแบบว่าหยิบขึ้นมาดูได้ทุกเมื่อเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอด Power of Print นะฮะ Power of Print จริงๆ อ่ะเหลือ คนเดียวแล้วเราต้องขมวดทั้งหมดแล้วนะ ไม่แทบจะไม่เหลืออะไรให้เราพูดละ
คนสุดท้าย
ของหนูต้องตั้งใจฟังนิดนึงนะคะอาจจะวกวนไปมา
ครับผม
ก็ สำหรับ โมบายคิดว่า Power of Print นะคะให้คำนิยามว่าชีวิตของเราค่ะ
ครับผม
เพราะว่า ทุกๆรูปที่เราถ่ายมาเนี่ย มันคือความทรงจำของพวกเราทั้งหมดเลยโมบายก็คิดว่าถ้าดูในรูปของทุกคนเนี่ยมันจะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นร้องไห้เสียใจดีใจ ตื่นเต้น รูปอาหารที่น่ารับประทานหรือว่า เสียใจร้องไห้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ล้วนทั้งล้วนตั้งแต่ทั้งหมดนี้มันก็คือชีวิตของเรานั่นเองค่ะหนูก็เลยให้คำนิยามของ Power of Print ชีวิตของเราค่ะ
สุดยอดมากๆนะฮะและนี่คือนิยามของ
สุดยอดแต่ละคนมีโจทย์ไว้แบบว่าอะไร
BNK48 สำหรับ Power of Print นะฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้สุดท้ายให้น้องๆฝากผลงานกันสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ผลงานของพวกเรานะคะ เป็นซิงเกิลล่าสุดค่ะ BNK Festival นะที่เป็นซิงเกิลที่ 5 ของพวกเรา แล้วก็ในตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามพวกเรานะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook BNK48 ซึ่งมีของแต่ละคนด้วย รวมถึงมีของ Official BNK48 แล้วก็ Instagram ด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะทางบริษัท Fuji Film ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ต้องอย่าลืม XA5 ด้วยนะคะ ที่ใครที่ยังไม่มีนะคะ
นี่มีขายของฝากขายของนิดนึง
ถึงแม้ว่าโฆษณาเราจะออกไปนานแล้วก็ตาม แต่ปัจจุบันเราก็อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้ว
ใช่
ใช้ได้งานได้อีกยาวนานเหมือนได้กล้องใหม่เลยทีเดียว
ถูกต้อง
ใช่แล้ว มีสีใหม่ด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ สีใหม่ด้วย เราก็ยังคงใช้งานมันอยู่นะคะอีกนาน
สี mint green นะฮะสี mint green นะครับเป็นสีใหม่ของ XA5 นะฮะ
Mint Green ใช่แล้วค่ะโอเคแต่ว่าทางนี้นะคะตอนนี้เราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับน้องๆ
ครับผม
BNK48 ด้วยนะมองกล้องเลยนะคะ1 2 3ยิ้มหวานทุกคนเลยค่ะ ข้างบนเป็นไงคะเงียบเงียบ ยังโอเคกันอยู่
กำลังกดชัตเตอร์อยู่กำลังกดชัตเตอร์อยู่
กดรัวมากตั้งใจกดชัตเตอร์กันมาก
นะฮะ ครับผม
หลายท่านนะมีฝั่งนี้นี่อยู่กันตั้งแต่เช้า
ใช่นะฮะตั้งแต่ห้างเปิด
ค่ะ ตั้งแต่ห้างเปิดจริงๆอันนี้มาอยู่มาเจอกันช่วงประมาณบ่ายๆชั้น 2
นะครับ โอเคนะฮะ
เรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารกับของจากทาง
ครับผม
Fuji Film ด้วยนะคะ
ครับผม โอเคครับผมนะฮะว่าเราจะต้องขอบคุณน้องๆ BNK48 กับ Fujifilm X-A5 ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
โบกมือบ๊ายบายกันก่อนโบกมือบ๊ายบาย ให้ไปเลยดีไหมอ่ะ ให้ไปเลยดีไหม
เขาอยากให้ไม่อยากไปกัน
อย่าดูแบบอ๋อ ไปดีไม่ไปดี